สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องสุขุสุคนนะคะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคน ย้ำกลับมาใกล้ๆ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ โค้งสุดท้าย ซาเบิดบ้านว่าสั้นหลายเนาะกับขุ่นแม่สรุปให้แล้ว สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคนอีกเช่นเคย ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป ว่าวันที่ 1 ตุลาคม 2568 คุณชอบแนวทางเลขชุดไหน แล้วก็แบบว่ากินใจจ่ายค่าเทอมไปแล้วสำหรับวันที่ 1 นี้และจ่ายค่าเทอมไปกับเลขชุดไหนนะคะ ก็เน้นย้ำนะคะว่าสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ตี <laughs> เอ้ยเฮ้ยมีการตีอีกต่างหากได้พี่น้องจ๋าซึ่งโค้งแรกใช่ไหมโค้งแรกของขุ่นแม่นะพี่เป้ลงไปแล้ว ไปเลื่อนเบิ่งเองเด้อจักอยู่ใสและจักอยู่คลิปใดและเพราะว่าแต่ละวันพี่เป้ลงคลิปเยอะมาก ก็ไปเลื่อนดูเอานะจ๊ะทุกคนจ๋าสำหรับโค้งสุดท้ายที่หลายๆคนแบบหลายๆคนรอคอยเนาะฟัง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 สิเว้าสู่ฟัง ขุ่นแม่เพิ่นเว้าว่าแบบนี้เด้อฟังเด้อขุ่นแม่น่ะ เพิ่นเว้าว่า เพิ่นถนัดเน้นบน ดูปากนิชานะคะ เน้นบน เพิ่นถนัดบน ส่วนชุดล่างใครชอบก็คือตามมันก็แบบนานๆมาทีกับชุดล่าง แต่แกถนัดเลขบน ได้ยินอยู่บอกหูน่ะ <laughs> ซึ่งนะคะก็เป็นเลข ก็ยังเป็นเลขชุดเดิมนั่นแหละ แต่มีเน้นนะคะเลขชุดเดิมที่พี่เป้ลงนั่นแหละ แต่มีเน้นนะคะ โค้งสุดท้ายขุ่นแม่ มีทั้งเลขวินแล้วก็เลขที่แกจับชุดให้นะคะ ตามนี้จ้ะสายแคปแคปสายจดจดนะคะ4761 นี่คือเลขวิน 4761 คือเลขวินนะคะ ส่วนชุด 3 ตัวที่แกจับ 761 467 677 661 61 67 และ 77 นะคะ เน้นบน ดูปากนิชานะคะ 761 467 677 และ 661 ตัด 2 ตัวบน 61 67 และ 77 ชุดที่เน้นที่ย้ำ อาจสิใส่หลายแน่จักน้อยนะคะ ก็คือ 761 และก็ 677 761 677 ที่พี่เป้ขีดเส้นใต้ไว้ นั่นแหละชุดที่เน้นและชุดที่ใช่ เลขที่ใช่กับเลขที่ชอบ มันคนละอย่าง แล้วว่าจังซี่ได้ แคปเลยแม่นบ่ แคปแล้ว ไปกันที่โค้งสุดท้าย ชุดล่างได้ปะนี่ โค้งสุดท้าย ชุดล่าง โอ้ พื้นว่าของก็ตื่นเต้นคือกันนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย โค้งสุดท้าย ชุดล่างนะคะ เน้นล่างก็คือเลขวิน 178 178 แล้วก็ 18 17 78 18 17 78 ที่ขีดเส้นใต้ไว้ 18 นั่นคือชุดที่เน้นๆ เน้นๆ จากปกติซื้อ 5 บาทก็เป็น 10 บาท ก็คือเลขขีดเส้นใต้ เอาละบัดนี้ มักเลขไหน <laughs> ซุมเจ้ามักเลขไหน พอแต่ว่าพี่เป้ได้เลขมา ก็ลงคลิปให้ทันที พูดตรงๆนะ เว้าไปเว้ามาแล้วก็คือเป็นตาอีตนลาว <laughs> ขอบพระคุณขุ่นแม่นะคะ ขอบพระคุณขุ่นแม่มิเชลมากนะคะ เว้าซื่อๆนี่แหละ ในกลุ่ม นี่พี่น้อง อันนี้คือที่เราลงในกลุ่มเนาะ แต่พี่เป้แคปมาก็เป็นจดใส่กระดาษ อันนี้คือที่ลงในกลุ่ม อันคนนั้น 3,000 4,000 ขุ่นแม่ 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 <laughs> ขุ่นแม่ ขุ่นแม่ เบิดมื้อ เบิดคืน เป็นตาอีตนละ <laughs> เว้าซื่อ เว้าพื้นซื่อๆนี่แหละ กดดันขนาดเด้อ ลาวก็สิกดดันเติบอยู่ดอก เพราะว่าคนน่ะแท็กหาลาว เอิ้นลาวอยู่เบิดมื้อ บ่ว่าสิเป็นเลขไทย บ่ว่าสิเป็นเลขลาว ขนาดแอดมินกลุ่มของกองสลากพลัสอะ เขาบอกว่างด งดไอ้เลขเพื่อนบ้าน เลขรายวัน และเลขที่เกี่ยวกับแบบว่า บนล่างอีหยังเนี่ย ให้เว้าแต่ว่าแนวทางลอตเตอรี่ ห้ามเว้าว่าบนว่าล่าง ต้องสังเกตเอาเอง ว่าพูดกับอีตุ่น <laughs> เพราะว่าทุกๆคนน่ะ คือแบบว่าลาวน่ะเป็นความหวังของหมู่บ้านน่ะนะ ลาวนี่เป็นแบบว่า เป็นที่รอคอย โอ้ย <laughs> พวกเราก็เหมือนกัน สิ้นสุดการรอคอย ใครที่เป็น FC ขุ่นแม่นะคะ ใครที่เป็น FC ขุ่นแม่ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณเฮง ขอให้คุณปัง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ว่าพรุ่งนี้ 1 ตุลาคม 2568 ซุมเจ้าส่งเลขหยังเข้าประกวด คุณส่งเลขไหนเข้าประกวด แต่ดอกจันดอกใหญ่ๆแบบซำนา อีแม่ป้านี่ ดอกจันดอกใหญ่ๆซำนาพี่เป้นี่ คือเน้นย้ำนะคะว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเท่านั้น อยู่ที่ดวงไผดวงมัน หมานไผหมานมันเด้อ บ่แม่น หลายๆคนก็ว่า คันหนูตามันสิได้อยู่บ่พี่เป้ มันบ่มีไผมาการันตีนะว่าจะสิถืกบ่ถืกนะ บ่มีดอก แล้วก็ คืนนี้เนาะ เรามาไลฟ์สดเม้าท์มอยหอยสังกันไหม แต่คลิปแนวทางนี่พี่เป้คือแบบงงแล้วตอนนี้นะ ยืนงงในดวงตัวเลขแล้ว เรามาเม้าท์มอยหอยสังกัน มาแลกเปลี่ยนตัวเลขสวยๆกันเนาะ คืนนี้กับค่ำคืนนี้นะคะ หลายๆคนก็เรียกร้องมา พี่เป้ไลฟ์สดหน่อย อยากเม้าท์มอยหอยสังกับพี่เป้ สิมีคนเบิ่งฮอด 10 คนอยู่บ่ <laughs> ประเด็นคือสิมีคนเบิ่งฮอด 10 คนอยู่บ่ ว่าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน กราบขอบพระคุณขุ่นแม่มิเชลนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ จะขอบคุณไปแน่ ขอบพระคุณทุกคนแหละที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็ที่อยู่ด้วยกันบ่ถิ่มบ่ป๋า ที่จะหามาตื่มนะคะพี่น้อง กับตัวเลขและก็แนวทางงามๆ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง โชคดีสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย